สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาหาความรู้เกี่ยวกับใบผานบุกเบิกนะครับ ที่เราใช้ว่ามันมีกี่แบบนะครับ แล้วก็จะรีวิวใบผานตราม้าบินให้ทุกคนด้วยนะครับ ใบผานที่อยู่ตรงหน้านี้เป็นใบผานสามทั้งสองเลยนะครับ แต่ว่าทั้งสองนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีใบผานตรงแล้วก็ใบผานโค้ง หรือว่าชื่อสากลเขาจะเรียกว่าใบผานโค้งมากนะครับ คือใบนี้ ใบผานโค้งน้อยคือใบนี้นะครับ จุดสังเกตที่ทุกคนจะต้องจำให้ดีนะครับ ระหว่างใบผานโค้งมากกับโค้งน้อยนะครับ ใบผานโค้งมาก คมมันจะอยู่ทางด้านหลังนะครับนี่ครับ คมมันจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ แบบนี้ ส่วนใบผานโค้งน้อยนะครับ คมมันจะอยู่ทางด้านหน้า ใบผานโค้งน้อย ส่วนมากเขาจะแถมมากับผานที่เราซื้อตอนไปซื้อรถนะครับ ขอใส่แว่นครับ เพราะว่าลูกบอกว่าเท่ <laughs> แล้วทุกคนรู้ไหมว่าผานตรงกับผานโค้งนะครับ คุณสมบัติของผานทั้งสองนี้มันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ทั้งๆที่มันเป็นผานบุกเบิกเหมือนกันนะ เรามาเริ่มต้นกันที่ผานตรงก่อนครับ ผานตรงนะครับ คุณสมบัติของมันก็คือจะไถลงในที่ดินแข็ง ต่อให้ดินเป็นเส้นถนนนะครับ ผานตรงมันก็จะไถลงนะ เพราะองศาของจานนะครับ ที่มันจะตรงกว่าใบผานโค้ง แล้วก็คมที่เขาให้มาทางด้านหน้านะครับ ก็คือมันทำหน้าที่ขุดอย่างเดียวเลย ข้อเสียของมันนะครับ คือมันจะหนักรถไปไม่ค่อยไหว ต้องใช้เกียร์ต่ำอย่างเช่นโลสี่เวลาไถนะครับ แล้วก็ถ้าเจอหญ้าหรือว่ารากไม้นะครับ มันจะไม่ค่อยพลิก ก็คือมันจะยุงไปเป็นก้อนเลยนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันคุ้มค่าไหมกับการใช้จานตรงไถบุกเบิก ผมว่ามันก็ดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้มั่นใจในที่ที่เป็นเส้นถนนหรือว่าดินแข็งอย่างเช่นดินเหนียวนะครับ มันจะไถลงนะ หรือใครที่จะเอาไปไถนาที่ไม่มีหญ้านะครับ เอาชุดนี้ไปใช้เลยครับ ใบผานตรงดูนะครับ คมมันจะอยู่ข้างหน้า แล้วผานบุกเบิกอีกแบบนะครับ ก็คือใบผานโค้ง ใบผานโค้งนะครับ องศาผานมันจะโค้งกว่าจานตรงนะครับ ซึ่งเราจะมองเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าองศามันจะโค้งกว่า แต่ว่ามันก็จะตรงกว่าใบผานเจ็ดนะ ใบผานเจ็ดจะโค้งมนที่สุดแล้วครับ ในบรรดาใบผาน ใบผานโค้งนะครับ มันก็สามารถไถลงในที่ดินแข็ง แต่ถ้าเกิดเจอเส้นถนนหรือว่าไถช่วงฤดูแล้งนะครับ อย่างภาคใต้ก็เดือนมีนา ใบผานโค้งจะไถไม่ค่อยลง แต่คุณสมบัติอีกอย่างของมันก็คือมันไถเบารถ แล้วก็ที่ที่มีรากยางนะครับ ที่ที่มีหญ้ามันจะไถลงแล้วก็พลิกกลบดีนะครับ ใบผานโค้งก็จะเหมาะกับช่วงฤดูฝนนะครับ แล้วใบผานขนาดกี่นิ้วนะครับ ถึงจะไถลงดี ใบผานที่จะไถลงดีนะครับ มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ นิ้วขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดใครที่ใช้รถเล็ก อย่างเช่น สี่เจ็ดห้าศูนย์ ใช้ใบ ยี่สิบสอง นิ้ว ผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นใบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ จะเปลี่ยนเป็นใบโค้งหรือใบตรงก็ได้ ถ้าเกิดใส่ใบ ยี่สิบสอง นะครับ มันใส่ไม่ลงหรอก เหมือน สี่เจ็ด ของผมนะครับ เมื่อก่อนผมก็ใส่ใบ ยี่สิบสี่ นิ้วก็ยังใส่ได้นะ แต่ว่าข้อเสียของมันคือลูกปืนมันจะคลอนไวนะครับ เพราะว่าแรงรับการปะทะดินนะครับ ใบ ยี่สิบสี่ มันจะใหญ่กว่าใบ ยี่สิบสอง โอเคครับ เมื่อทุกคนรู้คุณสมบัติของใบผานบุกเบิกทั้งสองไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาแนะนำกับใบผานตราม้าบินนะครับ ใบผานตราม้าบินนะครับ เป็นแบรนด์ของคนไทยที่ผลิตขึ้นเองนะครับ ซึ่งเราน่าจะส่งเสริมมากๆครับ แล้วก็ผลิตมาจากเหล็กโบรอนนะครับ เหล็กโบรอนก็จะเป็นเหล็กที่แข็งทนทานเป็นพิเศษเลยนะครับ ด้วยวิธีการผลิตแบบไหนผมไม่รู้หรอก แต่ผมรู้ว่ามันแข็งครับ จากการที่ผมเคยทดลองใช้อะนะ และใบผานตราม้าบินนะครับ ก็ยังมีตั้งแต่ขนาดใบผาน ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบแปด นิ้ว ขนาดความหนาก็จะมีตั้งแต่ ห้า มิล หก มิล เจ็ด มิลนะครับ ส่วนใบเวทนะครับ ใบเวทซึ่งอยู่ข้างหน้านะ ใบเวทก็จะมีขนาดตั้งแต่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ และใบผานบุกเบิกของม้าบินนะครับ ก็จะมีทั้งผานโค้งและผานตรงนะครับ ใครที่ชอบแบบไหนก็สามารถบอกเขาได้เลยนะครับแล้วก็ช่องทางของการสั่งซื้อใบผานตราม้าบินนะครับ ก็แค่ติดต่อไปที่เพจม้าบินเพกาซัสนะครับ แล้วก็บอกว่าเรานั้นอยู่จังหวัดไหน เพื่อที่ทางเพจจะได้บอกถึงตัวแทนจำหน่ายที่ใกล้ที่สุดนะครับ ว่าคุณอยู่จังหวัดไหนสามารถไปซื้อได้ที่ไหนนะครับ และนอกจากใบผานบุกเบิกนะครับ ม้าบินก็ยังมีใบผานเจ็ดด้วยนะครับ ก็มีตั้งแต่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก นะครับ เมื่อเราไปซื้อที่ร้านตัวแทนจำหน่าย เราก็บอกว่าเอามาใส่กับรุ่นไหนนะครับ แค่บอกขนาดว่าต้องการใบผานขนาดกี่นิ้ว ก็มีทุกขนาดเลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือสาระความรู้เกี่ยวกับใบผานนะครับ แล้วก็ใบผานตราม้าบินเพกาซัส ซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ เราสมควรที่จะอุดหนุนแบรนด์ของคนไทยมากครับ ก็ที่ผมถูกใจมากก็คือมันไถหินแล้วไม่บินนะครับ การที่เราเลือกใช้ใบผานสักหนึ่งใบนะครับ ที่มันคงทนแข็งแรงถึงมันจะแพงกว่าค่ายอื่นสักนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนครั้งหนึ่งอยู่ได้ยาวๆ ผมว่ามันก็โอเคนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาใบผานสามเอาไปใส่ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลอง test กันดูนะครับ ในคลิปต่อไปว่ามันจะลงดีแค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราไป เปลี่ยนใบผานก่อนเลยครับ ไป let's go โอเคครับ เราก็เปลี่ยนเป็นใบผานตราม้าบินหมดทุกลูกเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกันดูว่าม้าบินกับดินแข็งนะครับ จะเป็นยังไง แล้วก็ที่ที่มีหินนะครับ ว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราชมกันคลิปต่อไปได้เลยครับ แต่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ